วันนี้นะคะ Ann Hancock กับ family นะคะก็ไปจับจ่ายซื้อของนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ก็ คือเก่าละค่ะสะระแหน่นะคะ มิ้นท์ นี่สิเริ่มด้วยผักนะคะ ผักสดค่ะ มิ้นท์ค่ะ <laughs> ด่วนนะคะพ่อบ้านบอกว่าเปิดตู้เย็นด่วนมันเปลือง อันนี้แครอทเก่านะคะ
I need
พ่อบ้านกำลังสิจับตู้นะคะ กะ cilantro นะคะ ผักหอม อันผักพวกนี้นะคะ เดี๋ยวแอนซีถ้า แอนซีห่อใส่อัน paper towel นะคะ ตอนนี้ก็ พอเดี๋ยวมื้อแลงแอนสิเอามาเฮ็ดกินอีก แล้วก็ sweet basil ค่ะ ผักพวกนี้นะคะ แอนกินบ่ทันได้เหี่ยวดอกจ้ะมันเหมิดมึงจ้ะ น้อยหน่อย แล้วก็แพงแพง3 เหรียญนะคะเนี่ย290เอ้ย2.99เนี่ยซ้ำเนี่ย แพง แล้วก็ watermelon นะคะ สามารถซื้อเป็นเสี่ยวสี่ก็ได้นะคะ แตงโมค่ะ แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ กินกาแฟจ้ะ ช่วงเบรกนะคะ ช่วงเบรกว่าแม่นดอกกาแฟแอน ต้มไว้ตั้งมื้อเช้าแล้วพากันไปซื้อของกลับมาก็เลยยังกินได้อยู่เอ้านี่ค่ะบี้เนี่ย แล้วก็ snack นะคะ snack ของแอนนะคะ เป็นพี่นะคะ พี่ snack อัน <laughs> celery นะคะ celery ไม่ต้องซื้อเป็นต้นก็ได้นะคะซื้อเป็นเปียงเป็นอันก็ได้นะคะ เลือกได้ตามใจชอบ อันฮานังเทือคุณยายเป็นซื้อเปียงเดียวไหมคะ พวกแอนซื้อเปียงเดียวเพราะว่ากินแบบอ่ะค่ะค่ะคุณสามีอ่ะ อัน หมักฮุงนะคะ เนี่ยแหละค่ะหมักฮุงว่าแม่นหมักฮุงนะหัวผักกาดไงเธอนับ อันมื้อนี้หมากอันนี้บ่งามนะคะ เป็นโค้งๆหมาก cucumber ค่ะ green onion นะคะแอนซื้อมาค่ะ มัดเดียวมันบ่พอกินสำหรับแอนแอนซื้อสองมัดนะคะเนี่ย green onion หรือ spring onion นะ เริ่มจากผักก่อนนะคะ ผลไม้รากไม้นะคะ อันกระเทียมนะคะกับเล็กนะคะ เอาไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะหมากแอปเปิ้ลค่ะ หมากแอปเปิ้ล เย็นแก้ม หมากแอปเปิ้ลอันนี้แซ่บๆนะคะหมากเหลืองๆนี่หมากกันมะนาวหมากลามนะคะ หมากลาม ในบ้านนั้นจับค่ะจับ อัน นี้นะคะ French bread นะคะแอนเอาไว้ที่มา เขาเตาอบ <laughs> ซื้อมาแบบนี้แล้วก็มาเขาเตาอบอีกรอบนึงนะ <laughs> เลือกของทีมพร้อมค่ะ นะคะ
Oh.
ซื้อมากินว่าท่านเอาหมักน้าวค่ะพี่ อัน เอียงกันนี่อันนี้มันเอียงค่ะพี่ <laughs> เอียงนี่ดอกผักกาดเขียว เอียงนี่
Broccoli.
บรอกโคลี แอนซื้อมาผัดใส่เนื้อแอนมักไว้แล้ว เห็ดนะจ๊ะ มื้อนี้ไอ้เว้นมื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อตื้นมื้อละสิเฮ็ดแกงเห็ดให้บักหลานะคะแกงเห็ดใส่วุ้นเส้นเพิ่นขอมานะคะเมนูขอมา มากอัน tomato นะคะเนี่ยค่ะ mix นะคะ mix หลากหลายสีอะค่ะ แล้วก็หลากหลาย mushroom อีกนะคะ white mushroom นะคะ สีเฮ็ดแกงเห็ดร่วมนะคะแต่ว่าสี เฮ็ดตามที่คำขอบักหลา แล้วก็ mushroom อีกนะคะอันนี้นะคะ mini oyster น่ารักน่ารักเป็นตาแซ่บแต่แซ่บนะ เห็ดเข็มทองจ้ะ chili นะคะ hot chili เพราะบ้านในบ่สบายนะคะขออภัย อันนี้กับพี่นะคะแซ่บแซ่บนะคะพี่นี่เอาไปจิ้มกับ sour cream ก็ได้จิ้มกับ เอียงก็ได้แล้วแต่อยากจิ้ม grape ค่ะ เอา นะคะ บัดนี้ก็ขนมปังนะคะ hot dog bun แล้วก็ สกอนค่ะ ขนมปังคือกันแต่ว่าเขาเจ้าใส่ชีสอันนี้ นะคะห่อพาเคิงแล้วก็เอาไป toast นะคะแล้วก็ทา butter แล้วก็มากินนะคะตอนเช้าอร่อยอร่อยกินกับกาแฟ นะคะ
Mm.
อันนี้ก็คือกันค่ะสกอนแต่ว่าอันนี้เป็น raisin scone นะคะ คือการเฮ็ดสไตล์เดียวกันผ่าเคิง toast แล้วก็ butter แล้วก็กินแซ่บจ้าแซ่บ อยู่ท้องน้ำนะคะหนักท้องสกอนเนี่ยหนักท้อง แล้วก็ อันบักลานะคะบักลาขนมปังนะคะ เอา pie bread บักลาคือกันในบักลาบักลา บักลา อันนี้ก็แซนด์วิชพ่อบ้านนะคะ นี่นะคะแซนด์วิชพ่อบ้านกับโอเว่นเขาเจ้ามัก
Dagwood.
Dagwood แล้วก็ chicken นะคะ chicken อันนี้เขาเจ้าซื้อสำเร็จมานะคะ นี่นะคะ chicken drumstick เนาะ <laughs> Chocolate milk ค่ะของบักหลานะคะ นี่ก็ chocolate milk นะคะซื้อไว้ไปโรงเรียนอะ
For lunch.
น้ำส้มจ้าไว้ให้บักลากินตอนเช้านะคะ วิตามินซีนะคะเอาค่ะพี่ Orange juice My husband โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ power drink ค่ะอันนี้พ่อบ้านเพิ่นไว้กินน้ำทองว่างนะคะ power drink นะคะ กินแล้วนะคะ มีแก๊สดีขนาดนะคะ อันนี้ดีดี แล้วก็ วัฟเฟอร์ค่ะ นะคะ ขนมรังผึ้งแต่ว่าเข้าเจ้ากินเป็นอาหารเช้านะคะ กับ maple syrup นะคะ กับน้ำหวานของ maple ค่ะ โอ้ we forgot to buy maple
Who?
Maple เมืองแขกเข้าเจ้าเมือง maple syrup เนี่ยอันให้เมือง maple syrup นะคะ นี่นะคะ ของแคนาดา ของแท้นะคะ ของแท้สิบ่เป็นเหนียวคักนะคะ ถ้าของปลอมสิเหนียวข้นคักนะคะ เพราะเขาเจ้าใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ wiener ค่ะฮอทดอกนะคะ แล้วก็ มึงอันนี้นะคะเฮาบ่อยากกินเป็นหมูเบคอนเฮาก็กินเป็น ไก่งวงเบคอนก็ได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้บ่มันหลายนะคะ อันนี้กิน เรียกว่ากินได้ดีเบคอนสไตล์นะคะ turkey bacon style นะคะ นี่จ้ะ นะคะเป็นกินเป็นแซนด์วิชกินเป็นอิหยังก็ได้นะคะ บักลูกลาก็ได้ ลูกลาคำแพง ผักสลัดนะคะ ผักสลัดนะคะ
Get out. Oh. No, no, no.
ผักสลัด ผักสลัดนี่กรอบกรอบหวานหวานอ่ะ บักลูกลากะจะเป็น ลายค่ะ จับจ่ายนะคะ จับจ่ายเป็นอาทิตย์มา dragon fruit นะคะ แก้วมังกร อันนี้เกรปฟรุตนะคะ เป็นอาหารเช้านะคะ เกรปฟรุตนะคะ พาแล้วก็สอนตากินยามมื้อเช้า orange orange ก็เป็นอาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารหยังก็ได้นะคะ นี่นะคะ orange พาแล้วก็ กิน ที่กันค่ะ orange หมากแอปเปิลเขียว นะคะ แล้วก็หมากหอมหัวแดงนะคะ shallot นะคะ แล้วก็ เนื้อค่ะแอนซื้อมาแช่ช่องแข็งนะคะซื้อมาไว้เป็นชิ้นแล้วแอนไว้หั่นสไลด์นะคะ beef เป็น roast beef ค่ะ แต่ว่าแอนซีเอามาหั่นสไลด์มันเนี่ยมันถึก นะ แต่มันแสบแล้วก็นุ่ม แล้วก็ chicken ค่ะมันนี้ chicken thigh นะคะ chicken thigh นี่อยุเทิงนะ เป็นขาต่อย เป็นสีซื้อมาเฮ็ดกินมื้อแลงค่ะมื้อแลงก็อีกแล้วค่ะข้าวเหนียวนะคะ นี่นะคะ กินเป็นไก่อันนี้ ซื้อ2แพ็คค่ะ เอาออกไว้นี่เดี๋ยวแอนซิมักจะทำการมัก เอาไว้นี่ แล้วก็ กุ้งน้อยค่ะ อันนี้สิซื้อแซ่ซองแข็งไว้แต่ให้น้ำพริก This one I will keep in the frozen. This I keep in the frozen, okay? กุ้งจ้าภูมิใจนำเสนอ ปกติถุงหนึ่งนะคะ ถุงหนึ่งเกือบ30เหรียญนะ แต่เมื่อนี้เขาเจ้าลดราคาค่ะ นะคะ ก็เลยซื้อมาสองถุงไว้จะแซ่ช่องฟิตนะคะ แล้วก็หลายพร้อมนะคะตั้งว่า60โตนะคะนะถุงบักใหญ่มันจ้ะถุงบักใหญ่ นะคะ มาจะใส่กุ้ง เป็น Product of Thailand นะคะ ภูมิใจนำเสนอเนี่ยค่ะ นะคะ Keep here, you keep in the frozen. This one in the fridge. แล้วก็อีหยังอันนี้ อีหยังอ๋อแซลมอนนะคะ เป็นแซลมอนอีหยังคะพี่ เป็น snack ของบักลานะคะ เป็นแซลมอนคล้ายๆกับ ลมควันนะแม่จ้ะ
Jerky.
เอ้า jerky แต่ว่าเป็นแซลมอน Goldfish ของบักลาค่ะ
Where's his
I think it's done for
yogurt drink?
Is that done? Done.
Yogurt drink?
Which one?
There it is.
อ๋อ yogurt drink ของโอเว่นนะคะ เนี่ยค่ะ I think it's done for the snack บักลานะคะ เป็น snack เป็นมินิ เป็นถุงน้อยๆนะคะห่อไปกินโรงเรียน อ๋อ butter butter นะคะ เนยอะ เนยนะคะฮับปี้ ขนมบักลาโอเว่นนะคะ แล้วก็ ขนมบักลาโอเว่นคือกันค่ะ เป็น หลากหลายอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ น้องโอเว่นกินเป็น snack โกฟิตกินตั้งแต่น้อยจนใหญ่ค่ะทุกมื้อเนี่ยค่ะ
Is that it?
Toilet paper น้อยค่ะ แอนซื้อมาไว้ยามจำเป็นนะคะ <laughs> ยามฉุกเฉิน แล้วก็ขนมปังบักหลาค่ะ บักหลากินกับชีส Power Drink ของพ่อบ้านนะคะ เป็นวิตามิน Power Drink นะคะ เป็นน้ำผลไม้ของบักหลาไว้ถ้าไปโรงเรียนนะคะ บักหลาเลือกเองนะคะ หมดแล้วจ้าแฮปปี้หมดแล้วตรงนี้ แล้วก็เป็นน้ำยาล้างจานนะคะ ใส่ยี่ห้อเดียวกับบ้านเฮานั่นแหละแอนมัก <laughs> มีหลายยี่ห้ออยู่แต่ว่าแอนก็ถือใจยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว ซันไลท์นะคะ แล้วก็น้ำยาซักผ้าจ้ะ ซื้อขวดใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าเขาซักให้น้องหมาพร้อม ไปแล้วจ้าเมดแล้วจ้าก็มีส่ำนี้ล่ะก็ซื้อกันอาทิตย์ละเทือบางอย่างอย่างกุ้งสินะคะ กินได้เป็นเดือนเป็นปีนะคะแช่ช่องแข็งเอาไว้ ของสดกะทยอยกินเนาะจ้ะเนาะไปละจ้า ขอให้สุผู้สุคนนะคะ มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะ สู้ๆนะจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
และจะรักมันจุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพิรม มีของขวัญให้มา คือผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกตามองว่าสวยคำชมน้องนายหน้าแดงแล้วก็พอสัญญาบอกว่า It's one last time for you and we really have to go. And the only thing that's right, they are undone. Can barely look at you. Like my voice, I'll be right beside you, dear. Wait when I sleep, then in the day, when you are around, I find it's hard to keep myself on the ground. But you don't know what love is, and I can understand. 'Cause I got so much love to give, and you're my only man. But you don't know what love is, and I can understand.
I got so much love to give, and you're my only man. Got to know I got this trust, give you enough. You got to know I need love too. My only man. You don't know what love is, and I can understand. 'Cause I got so much love to give, and you're my only man. Is and I can understand.
Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí baila. Todo el mundo. Let me see you jump.
Can understand. บ๊ายบายจ้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิป สู้ๆจ้าวันนี้เป็นของที่ดีแข็งแรงจ้าชอบสุขสุขนะคะ
Brinca. Ahí baila. Brinca. Let me see you jump. Brinca.